สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านที่กดติดตามช่องนำโชคพระเครื่อง Channel ตลอดจนผู้ที่ผ่านเข้ามารับชมช่องนำโชคพระเครื่อง Channel ทุกท่าน วันนี้ผมจะมารีวิวเหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่อพระครู ปิยะธรรมสาร หรือหลวงปู่ บุญมีธรรมโชโตนะครับผมวัดอีสานตำบลท่ากระเสริมอำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น ให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันนะครับ เหรียญรุ่นแรกของหลวงปู่ บุญมี ธรรมโชโตนะครับผมท่านจัดสร้างขึ้นทั้งหมดมี2แบบนะครับผมก็คือด้านหลังเป็น ยันสามขานะครับผมแล้วก็อีกด้านหลังเป็นยันตารางสี่เหลี่ยมนะครับผมก็จะมี2แบบนะครับหากพี่ๆท่านไหนต้องการศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับผมลอง search เข้าไปใน Facebook นะครับผมพิมพ์คำว่าพระครูปิยะธรรมสารนะครับหรือหลวงปู่บุญมีธรรมโชโตก็ได้นะครับผมก็จะมีกลุ่ม Facebook กลุ่มหนึ่งนะครับผมที่ มีข่าวสารมีประวัติมีข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญรุ่นแรกนะครับผมแล้วก็รุ่นเสริมรุ่นอื่นๆของหลวงปู่นะครับผมลงไว้เป็นข้อมูลให้พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านได้ไว้ศึกษานะครับผมทั้งเรื่องวัตถุมงคลนะครับผมก็มีให้เช่าบูชานะครับผมแลกเปลี่ยนกันนะครับ ส่วนเหรียญรุ่นนี้นะครับผมที่เราจะมารับชมกันนะครับผมเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับผมพิมพ์ ยันสามขานะครับผมหรือว่าพิมพ์ยันสามก็ได้นะครับผมนะครับ ด้านหน้านะครับผมด้านหน้าก็จะเขียนว่า นะครับผมเป็นลักษณะเหรียญรูปกลมนะครับผมประมาณเท่ากับเหรียญ 5เหรียญ10ประมาณนี้นะครับผมนะครับแล้วก็เป็นยกซุ้มขึ้นมานะครับผมตรง ขวามือหลวงปู่ก็เขียนว่ารุ่น1นะครับผมแล้วก็ซ้ายมือหลวงปู่ก็เขียนว่าพ.ศ. 2513นะครับผมเป็นรูปลักษณะหลวงปู่นั่งเต็มองค์อาสนะแล้วก็ถือพัดยศนะครับผมคือข้างล่างก็เขียนว่า พระครูปิยะธรรมสารนะครับผมนะครับอันนี้เป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับผมบล็อกยันสามขานะครับผมหรือว่าบล็อกยันสามก็ได้นะครับผมของหลวงปู่บุญมีธรรมโชโตนะครับผมพระเกจิอาจารย์ชื่อดังของอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นนะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับผม ด้านหลังก็จะเป็นลักษณะของตัวอักขระเลขยันต์นะครับผมอักขระเลขยันต์นะครับผมเนี่ยครับส่วนนี้ก็จะเรียกว่ายันสามขา นะครับ หรือว่ายันสามก็ได้ นะครับก็ตามที่ทาง ผมก็ศึกษามาจากใน Facebook ของกลุ่ม พระเครื่องของหลวงปู่อีกทีหนึ่งเหมือนกันนะครับผมแล้วก็ข้างล่างก็เขียนว่าวัดอีสานแล้วก็สอจุดนะครับผมอันนี้ก็เป็นอักขระเลขยันต์นะครับผมโดยรอบ นะครับ ผมเดี๋ยวเรารับชมใกล้ๆกันนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นรูปลักษณะของหลวงปู่นะครับผมนั่งเต็มองค์ นะครับผมนั่งเต็มองค์ถือตาลปัตรนะครับผมพัดยศนะครับผมแล้วก็ข้างล่างก็เขียนว่าพระครูปิยะธรรมสาร นะครับผม พระครูปิยะธรรมสาร นะครับแล้วก็ด้านขวาก็เขียนว่ารุ่นหนึ่งด้านซ้ายก็พ.ศ. 2513 นะครับส่วนด้านหลังก็จะเป็นลักษณะของอักขระเลขยันต์ทั้งหมดนะครับผมแล้วก็มีตัวหนังสือด้านล่างอยู่บรรทัดหนึ่งก็เขียนชื่อวัดนะครับผม วัดอีสานแล้วก็สอจุดนะครับ ตัวอักขระตรงกลางนะครับผมก็อ่านว่านะนะครับผมตัวนี้ก็ซ้ายมือก็ตัวมะแล้วก็ตัวอะแล้วก็ตัวอุนะครับผมส่วนตัวอักขระตัวนี้นะครับผมที่เป็นแถวยาววิ่งโดยรอบนะครับผมแล้วก็มีตัวแถวล่างนะครับผมตรงนี้ก็ อ่านว่าณตันโตนะครับผมณตันโต โมตันตินะครับผมโมตันตินะครับผม ติตันโตนะครับผมตรงนี้ติตันโต นะโมตันตันนะครับผมนะโมตันตันนะครับผม ส่วนข้างล่างนะครับผมตัวแถวล่างสุดนะครับผมนะครับแถวนี้นะครับผมก็จะอ่านว่า นะมะ พะทะนะมะพะทะนะครับผมแล้วก็ มะอุ มุอุนะครับผมมะอุมุอุนะครับผม มะอุแล้วก็มุ แล้วก็อุอีกทีหนึ่ง นะครับผม นะครับ เห็นไหมครับ ครับผมอันนี้เป็นอักขระเลขยันต์นะครับผมด้านหลังเหรียญนะครับผมของหลวงปู่นะครับผมถ้าเป็นรุ่นแรกนะครับผมสังเกตตัวณตรงนี้นะครับเนี่ยครับ ตัวหน้าตรงนี้สังเกตได้เลยครับณตัวนี้จะชนขอบด้านล่างนะครับผมหางตัวข้างล่างของตัวณนะครับผมจะชนขอบด้านล่างแต่ถ้าเป็นเหรียญเสริมณจะเต็มตัวลอยเป็นปกตินะครับผมไม่มีส่วนไหนที่ชนขอบเหรียญหรือว่าชน บนหัวห่วงเลยครับผม นะครับลองศึกษาในกลุ่ม Facebook ดูได้นะครับผมกลุ่มหลวงปู่พระครูปิยะธรรมสารหลวงปู่บุญมี ธัมมโชโตนะครับผมนะครับถ้าสังเกตด้านหลังก็จะเห็นตัวณตรงนี้นะครับถ้าณชนอย่างเงี้ยครับทันท่านนะครับผมทันหลวงปู่นะครับผมถือว่าเป็นรุ่นแรกนะครับผมนะครับแต่ถ้าเป็นณที่ ลอยๆขึ้นมาเลยนะครับผมอยู่ในตรงกลางตรงนี้เลยแล้วก็ไม่มีส่วนไหนที่ไปชนกับตัวขอบเหรียญหรือว่าห่วงด้านบนนะครับผมก็จะเป็น เหรียญเสริมอีกทีหนึ่งสร้างทีหลังนะครับผมหรือว่าสังเกตที่ด้านหน้าก็ได้หน้าตาจะไม่ใช่ลักษณะประมาณนี้หน้าตาจะ อีกแบบหนึ่งนะครับผม นะครับ เท่าที่พบเจอนะครับผมก็จะมีเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟหรือว่าลมน้ำตาลนะครับผมแต่ถ้าที่นิยมกันนะครับผมที่นิยมกันก็ด้านหลังนะครับผมจะมีเป็นคล้ายๆสีผึ้งหรือว่าว่านสบู่เลือดนะครับผมแปะตรงกลางนะครับผมอันก็นิยมกันมากนะครับผมนะครับก็ถือว่ามีน้อยนะครับผม นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเหรียญรุ่นแรกรุ่น1นะครับผมอีกบล็อกหนึ่งนะครับผมของหลวงปู่ พระครูปิยะธรรมสารหรือว่าหลวงปู่บุญมีนะครับผมธัมมโชโตนะครับผม นะครับวันนี้ผมก็เอาข้อมูลนะครับผมพระเกจิอาจารย์นะครับผมครูบาอาจารย์สายอีสานสายจังหวัดขอนแก่นนะครับผมมา รีวิวให้พี่ๆเพื่อนได้รับชมรับฟังกันนะครับผมยังไงก็หากชื่นชอบหรือว่าถูกใจนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้กับช่องนำโชคพระเครื่อง Channel นะครับผม นะครับก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามชมช่องนำโชคพระเครื่อง Channel ไว้โอกาสหน้าต่อไปเดี๋ยวผมจะหา จัดทำรีวิวของพระเกจิอาจารย์รูปอื่นๆมาให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันอีกทีหนึ่งนะครับผมขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ